ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่อย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เสวยสุขเวทนาอยู่ ก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนาอยู่ หรือเสวยทุกขเวทนา ก็รู้ชัดว่าเราเสวยทุกขเวทนา หรือเสวยอทุกขมสุขเวทนา ก็รู้ชัดว่าเราเสวยอทุกขมสุขเวทนา หรือเสวยสุขเวทนาอิงกามคุณ ก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนาอิงกามคุณ หรือเสวยสุขเวทนาไม่อิงกามคุณ ก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนาไม่อิงกามคุณ หรือเสวยทุกขเวทนาอิงกามคุณ ก็รู้ชัดว่าเราเสวยทุกขเวทนาอิงกามคุณ หรือเสวยทุกขเวทนาไม่อิงกามคุณ ก็รู้ชัดว่าเราเสวยทุกขเวทนาไม่อิงกามคุณ หรือเสวยอทุกขมสุขเวทนาอิงกามคุณ ก็รู้ชัดว่าเราเสวยอทุกขมสุขเวทนาอิงกามคุณ หรือเสวยอทุกขมสุขเวทนาไม่อิงกามคุณ ก็รู้ชัดว่าเราเสวยอทุกขมสุขเวทนาไม่อิงกามคุณ ดังพรรณนามาฉนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาภายในบ้าง พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในเวทนาบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมในเวทนาบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในเวทนาบ้างย่อมอยู่ อีกอย่างหนึ่ง สติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่าเวทนามีอยู่ ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น ที่แท้ เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยอยู่ไม่ได้ และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่